เรือนไมล์ isuzu dmax นะครับ อ่า ตอนนี้ ซ่อมเรียบร้อยนะครับ อันนี้อยู่ใน test mode นะครับ ตัวเลขก็จะวิ่งนะครับ กดเข็มก็ขึ้นนะครับ เข็มจะขึ้นนะ ปล่อยเข็มก็ลง อันนี้คือ test mode นะครับ เอาไว้ test ดูว่าเข็มทำงาน ทุกอย่างทำงานเรียบร้อย โอเคนะครับ ทีนี้เออมันมีหลอดไฟที่ขาดประมาณ ห้าหก หลอดนะครับ ผมก็เลยใช้ เออเปลี่ยน เป็นหลอด led ให้นะครับ เปลี่ยนเป็นหลอด led ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จริงๆหลอดสีขาวนะครับ แต่ว่าพื้น พื้นตัวแผ่นเนี่ยมันเป็นสีฟ้า นะครับ จากสีขาวมันก็เลยกลายออกแนวแนวสีฟ้าฟ้า เพราะหลอดเดิมมันเป็นหลอดไส้ ซึ่งมันเป็นสีเหลือง นะครับ มันเป็นสีเหลือง แต่อันนี้หลอดเป็นสีขาวเลย นะครับ ก็สว่างมากกว่าเดิมแล้วก็เป็นสีขาวเลย ตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะ ตรงนี้ตรงเลขไมล์ที่วิ่งเนี่ย อันนี้จะ ยังเป็นหลอดเดิมๆอยู่นะครับ หลอดไส้เหมือนเดิม นะครับ ออกเหลืองๆ อ่า โอเคครับ